ช่องทางติดต่อตุ๊กตุ๊ก family เฟซบุ๊ก ไลน์ เบอร์โทร สบายดีบ่าวฮวด
สบายดีครับผม
บ่าวฮวด ผู้ไทยฝั่งลาว มื้อนี้พามาเที่ยวบ้านหยังก่อฮะ
บ้านกุดหิน
บ้านกุดหิน
เมืองอาสพร แขวงสะหวันนะเขตเฮานี่
สาวหยังก่อ
พามาเล่นนำสาวโนวา
มาเล่นสาวโนวา ใส่
สาวโนวา
ทักทายเพิ่นแหน่
อยู่ในกินสุดฟัง
สบายดี
โดย
ผู้สาวซาบ้านกุดหินบ่นี่
ธรรมดา
สาวงามบ้านกุดหิน
มื้อนี้มากินข้าวเที่ยงนำเพิ่นเด้อนี่เนาะ
ข้าวเช้าเป็นข้าวเที่ยงโลดบ่ กว่าสิได้กินเยอะ เนาะ เดี๋ยวฮอดเที่ยงละ
กำลังจะปิ้งซี้น ตอนส่ำนี้พอดีได้เนาะอ้ายฮวด
แม่นละ เอาหนาแล้วก็มันนั่นสุก บางคนเฮ็ดทางในเป็นปีสุก ไม่สุกเป็นทางนอก ตอนหนาบ่ได้
ตอนนี้ได้อยู่เนาะ
มื้อนี้ปิ้งซี้นก็มี หมึกกุ้งก็มีคือเก่า ของฝากของต้อน
เราสิปิ้งปูแดงสู่กินนี่
เหมาะ
ปูแดง
โอ้
น้อยเดียวปูแดง
ปูแดงนี่เป็นไอ้สัญลักษณ์ของไอ้เมืองอัสสะพรเลยเนาะ แซ่บ เนื้อหลาย เมื่อวานก็กิน ใส่แกงหน่อไม้เนาะ เมื่อวานเนาะกินเนาะ
แม่นเนาะ
เออ ปูแดงใส่แกงหน่อไม้แซ่บ
แซ่บ
กินแกงหน่อไม้
อันนั้นดิ กระเทียมมันดิ แก้คาวก็ทุบใส่ด้วย
โอ้ย
อันนี้สามารถเริ่มย่างหมูแล้ว กุ้งมาตำหลังมันสุกไวกุ้งอะ ก็เลยย่างตัวนี้ แล้วก็มีหลายเตานำ
เอาทุกเตาโลดก็ได้ตัว
เสิร์ฟเนาะ
ยังมันไม่ถึงเห็นได้นะ ไหนละซื้อ
สามเตา จัดไปเลย อาหารทะเลเลย
น้องชิ้นงามได้บ้างนะ น้องชิ้นงามได้บ้าง
โอ้ มีทั้งเตรียมลวกก็มี ย่างก็มี ปิ้งก็มี โอ้ คักเลย ปูแดง
ปูแดง ย่างเนย
ปูแดงของขึ้นชื่อ พื้นบ้านประจำเมืองอัสสะพร สะหวันนะเขต
มาป้อนมันไม่เนาะ
ล้าง ล้างว่าซะว่า
ล้าง ล้างปัดมาแล้วก็สิเอาปลาหมึกลงนะมัน
เทิงลวกเทิงปิ้ง จักปีแล้วนี่
เฮานะ
เออ
25 ปี
โอ้ เอ้า แต่เก่าผู้ไทเขาเจ้าบ่ได้อยู่ฮอด 25 เด้
แม่น
เจ้าคืออยู่โดนจั่งซั่น
บ่มีคนเอา
รอผู้ใด โอ้ แต่เก่าผู้ไทอยู่พุ้น อยู่ในไอ้พุ้นเขาเจ้า 16 17 เขาเจ้าก็แต่งงานแล้ว
แม่น
15 ปีเป็นแม่ฮ้างกัน <laughs> โอ้
ยังไม่มีผู้เอาอันนี้
อันนี้บ่ทันได้เคยมีสร้างครอบครัวจักเทื่อเลยบ่นี่
ยัง ยัง
ยัง เคยมีผู้บ่าวเทื่อหนึ่งแล้วก็เลิกแล้ว
วาสนาผู้ใดน้อนี่ ผู้งามปานนี่ว่าสาวโสดเนาะ มาจีบเด้อครับนี่
โดย
ผู้ใดอยากได้แฟนสาวผู้ไทงาม
ๆ มาเอาเด้อ
ปลาแดก ตัวนี้มาซอยมุมนี้ เดี๋ยวมันก็จะแล้วละ <laughs> นี่แล้วละตาเอา
จะกินไหมนะ
คนเอา
มีหลายอย่างครับเนาะ ทั้งกุ้ง ทั้งหมู ทั้งหมึก ตำบักหุ่งก็มีบัด คักแล้วบัด
มันสั่นเอาลงไม่ได้ มันสุกที่ละจ้อ เพิ่นจะเปิดเจ้าของ เพิ่นจะว่าได้ใจเจ้าของกินที่เห็นนี่ได้นี่ดี
มื้อนี้ผู้สาวงามมาเฮ็ดกุ้งให้กิน
อีหลาอายุ 13 นี่เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินซอยพ่อแม่ได้แล้วนี่ โอ้ เก่ง เก่ง เก่ง
อยู่ ป.ใดแล้วนี่
ตำบักหุ่งแซ่บๆ ม.1
ม.1
โอ้ย
โอ้ ตำบักหุ่งก็เป็นแล้วเนาะ
โอ้ นี่สีมันเป็นตาแซ่บแท้
หอมเลยได้
คืออยู่ได้ล่ะ
ฝีมือ
คุยกับข้าวปุ้นเนาะ เป็นตาแซ่บ
ยิ้มไม่ออกมา
โอ้ มื้อนี้ข้าวเที่ยง
ข้านั่งกินอยู่ในโต๊ะ
เพิ่นละอายแฮะว่างั้นยิ้มคักๆ
ทั้งกุ้ง ทั้งกุ้ง ทั้งตำบักหุ่ง ข้าวปุ้น หมูย่างก็มี โอ้ คักจะเต็ม
โอ้ แจ่วนะล่ะ ไปเอาจาน
อะไรนะ
มาเด้อ กินปลาหมึก มาซิมเบิ่งแจ่วแซ่บก่อน
เป็นไง
แซ่บ
เออ
เอามาให้โหดนะ
นี่เป็นเรื่องแล้ว
แซ่บอยู่บ่
แซ่บ
เอาเต็มที่โลดเด้อครับ เบิดจังลุก บ่เบิดบ่ลุก
มีสองผ้าเลยครับ ผ้านั้นแห่งผ้าเยอะ
ผ้านี้เป็นผ้าเยอะ
ผ้าเข้าหมดเลย สอง สี่ หก
ใจจะดีไม่
แปด เก้าคนกินมานี่
เก้า
คนหลายเนาะ
หลายเนาะ
พี่น้องหลายเด้อเพิ่น
รวมทั้งแขกเป็นเก้าคนพอดี
กุ้งนี่คือยังทันได้กินกุ้งเลย
อยากกินข้าวเจ้า
เออ กินโลด
จังได้จังตีเนี่ย
ผู้เราอยู่ในปิดประตูปึ้ง
ลม
ประตู
ลม ไม่หาประตูเอาไปอ่านแล้วไปทำ เอาปังเลยนะคะ
อย่ามาโจรเฮา
เฮาไปเถอะก็ไม่มีไปเลยเด้อเนาะ เฮาซิมตำบักหุ่งกันเด้อ
โอ้ คักเด้
กินนะ
กินตำฝีมืออีลามันเด้อ ตำบักหุ่งฝีมืออีลา
แซ่บ
แซ่บบ่ครับ
มะนาวบ่
อร่อยมาก
มะนาวหลายจนส้มอีก
โอ้ กินเป็นตาแซ่บได้ ให้ซิมนำเนี่ยเด้อ
โรยมาเลย
กินข้าวกับผู้สาวผู้ไทยและสาวโสดด้วยครับนี่
แม่น
โอ้ย ขอนี้เรื่องนี้
กินข้าวแล้วก็มีหมากม่วงแจ่วแซ่บมาฝากเพิ่นอีกเด้นี่ อยากให้ซิมเบิ่ง ผู้ใดได้กินนี่ยกโป้ทุกคนเลยนี่ เนาะ มาหวดเนาะ
นั่นน่ะ ลองเบิ่งหม่องนี้
ลองเบิ่งตัวนี้
อาจจะบ่ยกก็ได้ เขาอาจจะบ่แซ่บก็ได้
เขาเจ้าบ่ทันได้นี่เนาะ
บางทีเขาบ่มักก็มี ลองเบิ่งก่อน
ผู้ใดได้กินนี่ โอ้ย มีแต่บอกมาอีกเด้อ มาอีกเด้อ
เอามาอีกเด้อเนาะ
เออ
ถามหาไอ้โหดกูมือซิเนาะ
เออ
นี่ไง มา มาแม่
อ๋อ ตุ๊กแจ่วนี่แซ่บเลยเนาะ นี่ นี่ จางๆ ก่อน
กินพริกกินต่อจะไม่อิ่มนะ
แม่น
เป็นไง แซ่บใช่บ่ เห็นแต่แจ่วก็เปรี้ยวปากเลยเด้นี่
แม่น
คักบ่ คักบ่แจ่ว
แซ่บบ่ คักบ่ แซ่บ
เพิ่นนี่ก็กินอย่างเดียว บ่เว้าบ่หยังเลยนี่นะ
แซ่บเด้อ มันแซ่บแฮงแล้วไม่ยอมเว้าเลย กินจ๊อบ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 ของแซ่บ
คลิปกินข้าวเที่ยงกับสาวเซโน บ้านหยังเกาะ กุดหิน บ้านกุดหิน สาวผู้ไทย สาวโสดเด้อครับนี่ โอ้ย ป่านเพิ่นยังรอผู้ใดล่ะนี่ <laughs> แต่เก่าเขาเจ้าสาวผู้ไทยนี่ 17 18 เขาเจ้ากินดองกันแล้วเด้นี่
แม่น
นี่บ่ทันได้สร้างครอบครัวเด้ครับนี่
19 แล้วบ่
กองเปิดจังแจ้งงามเนาะ
เฮาละ 25 แล้วนะ
พู้นน่ะ 25 ละ เบิ่งแด่เพิ่น
30 พู้นแหละ ส่วนหลายในเมืองก็
30 แล้วจ้ะ โอ้
โอ้ย อยู่ให้ผู้ชายอิจฉา <laughs> อิจฉาความงาม สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับผม ช่องตุ๊กตุ๊ก family บ๊ายบาย
อยู่ตีให้เลย